นี่ค่ะ วันหยุดสงกรานต์เนาะค่ะ หยุดสงกรานต์ใครๆไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ยเนาะค่ะ หลังจากสนุกสงกรานต์เนาะค่ะ ก็ วันนี้ก็มา ผ่อนคลายเนาะค่ะ ผ่อนคลายอยู่ ค่ะ มานาค่ะมื้อนี้มานาค่ะมาผ่อนคลายค่ะมื้อนี้ ค่ะ บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนค่ะมื้อนี้ แต่ว่าอยู่บ้านยิ่งร้อนเนาะค่ะ มาทุ่งมาไร่มานาก็อากาศก็ไคแน่ก็อยู่บ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ หลังจากเล่นสงกรานต์สนุกเนาะค่ะ2มื้อเต็มๆมื้อนี้ก็ ช่างเทิดเพิ่นก็มาปั่นนาเนาะค่ะปั่นนาให้พี่ชายช่างเทิดเนาะค่ะ ค่ะก็เลยแวะพูดคุยเนาะค่ะ อยู่เฮือนฮ้อนฮ้อนมานา อากาศก็ ไม่ร้อนเนาะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ พักเล่นสงกรานต์อย่างสนุกสนาน ดอกคูณ ดอกคูณต้นนี้ บานเต็มต้นเลย ค่ะ บรรยากาศก็ร้อนมากเนาะค่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ รอบๆทุ่งนา ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆทุ่งนาเนาะค่ะ ก็เริ่มหว่านข้าวกันแล้วเนาะค่ะเพราะว่ากลัวฝนจะตกนะคะย้านฝนตกต้องรีบทำเพราะว่านาทุ่งเนาะค่ะเพิ่นว่าฟ้าวเอ็ดฟ้าวแล้วเพราะว่าย้านน้ำท่วมน้ำท่วมเนาะค่ะ อันนี้คือพูนเนาะค่ะ อยู่ข้าง ปั่นนาอยู่ทางเตอร์พุ่น เนาะค่ะหว่านทางเตอร์ขึ้นมาเทิงเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าทางเตอร์เนาะค่ะภาษาผู้ไทยกะ ภาษานั้นเพิ่นก็ว่าหว่านทางใต้เนาะค่ะหว่านทางใต้ขึ้นมาเทิงเนาะค่ะ นี่ค่ะพนักงานหว่านก็4-5คนเนาะค่ะช่างเทิดก็เป็นคนปั่นเนาะค่ะ ช่างเทิดเป็นคนปั่นเนาะค่ะหลังจากหยุดม่วนอยู่2วันเนาะค่ะหยุดม่วนอยู่2มื้อเต็มๆนะคะ มื้อนี้ก็มาผ่อนคลายก็มีแม่นมาผ่อนคลายเนาะค่ะมาหว่านข้าวค่ะหว่านข้าว รีบหว่านข้าวก่อนฝนจะตกนะคะ ค่ะ พนักงานหว่านข้าว ขี้ฝุ่นกุ๊บเลยเนาะค่ะ ฝุ่นกุ๊บทีบเลย อันนี้คือปั่นก่อนแล้วค่อยหว่าน แล้วก็ปั่นกลบอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ พาชมบรรยากาศเนาะ ท้องทุ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฝนยังไม่ตก ฝนยังไม่ตกเนาะค่ะ หญ้าก็แห้งค่ะ หว่านข้าวก่อนฝนสิตกค่ะ สนุกสนานกับสงกรานต์เนาะค่ะ ม่วนสงกรานต์เสร็จแล้วก็ต้องรีบเนาะค่ะ รีบเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา บาดนี้หว่านข้าวเนาะค่ะ พนักงานหว่านข้าวก็ โอ้ย ห้าหกคนเนาะค่ะเนาะ อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาในไลฟ์เนาะค่ะเนาะ เข้ามาให้กำลังใจช่องช่างเทอด จำปาดงคนลั่นทุ่งเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้คือหว่านข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนาะค่ะ ค่ะ คนหว่านก็หว่านเนาะค่ะ ส่วนช่างเทิดก็ปั่นเนาะค่ะ ปั่นกลบทีหลังเนาะค่ะ ดูนะคะ เบิ่งเลยนะคะ ขี้ฝุ่นไง่กุ๊บทีบเลยเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าฝนมีตกเนาะค่ะ ขี้ฝุ่นก็ไง่กุ๊บเลย ค่ะ มื้อนี้ตอนบ่ายก็บรรยากาศก็มีฮ้อนปานเลอ ไคแน่แต่เหย้าเนาะค่ะเนาะ แดดไม่แรงเท่าไหร่ อันนี้หว่านขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ เหลืออีก 2 ไฮ่ก็เสร็จเนาะค่ะเนาะ 2 ไฮ่ก็ประมาณ 6 ไร่เนาะค่ะ 6 ไร่ บรรยากาศ บรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนา แดดร้อนมากเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนารอบๆ ท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ นี่ ค่ะ อันนี้ดอกแค ดอกแค ดอกแคนา เป็นดอกเต็มต้นเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ดอกแคนาก็เริ่มเป็นดอกแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกแคนา ก็จะมีรสชาติขมๆ เนาะค่ะ ดอกแคนาก็จะมีรสชาติขมๆ นี่ค่ะ หว่านขึ้นมา เหลืออีกสองไฮ่ก็เสร็จเนาะค่ะเนาะ พนักงานก็หว่านห้าคนเนาะค่ะ ค่ะ โอ้ ขี้ฝุ่นกุ๊บเลยค่ะ ขี้ฝุ่นกุ๊บทีบเลย แดดเนาะค่ะ แดด แดด แดดมาแล้วค่ะ ต้นแคนา ต้นแคนากำลังเป็นดอกเยอะเลย ดอกแคนานี่เอาไปกินกับแจ่วกับป่นเนาะค่ะ กินกับแจ่วกับป่นนี่แซ่บค่ะ สำหรับคนชอบเนาะค่ะเนาะ ชอบรสชาติที่ขมเนาะค่ะเนาะ ชอบรสชาติที่ขม นี่ค่ะ ค่ะ ก็มีดอกจูมดอกบานเนาะค่ะ ดอกแค ดอกจูมดอกบาน เพิ่นจะบานในช่วงตอนเช้าๆ เนาะค่ะ ตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆ นี่ต้องฟ้าวมาเก็บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ขี้ฝุ่นกุ๊บทีบเลย หลังจากหยุดม่วนสงกรานต์แล้วก็มาเอ็ดเวะคือเก่าเนาะค่ะ มาหว่านข้าวละค่ะ ช่วงนี้ต้องเร่งหว่านข้าวเพราะว่าย้านฝนตกเนาะค่ะเนาะ นาท่งย้านน้ำท่วมค่ะ ต้องรีบทำ อันนี้คือหว่านแห้งเนาะค่ะ หว่านนาแห้ง นี่ค่ะ อันนี้นาลุงนะคะ นาลุง พี่ชายของช่างเทิดเนาะค่ะ ช่างเทิดก็มาปั่นช่วยเนาะค่ะ ปั่นช่วยลุง แต่ว่าช่างเทอด นาช่างเทอดเพิ่นจะไม่ทำนาแห้งเนาะค่ะ ช่างเทอดเพิ่นจะทำนาตมเนาะค่ะ ทำนาตม แต่จะหว่านช่วงเดือนมิถุนาเนาะค่ะ หว่านช่วงเดือนมิถุนา นี่ค่ะ พูดคุยยามบ่ายเนาะค่ะ ให้ดูบรรยากาศเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศ นี่ล่ะค่ะ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ ช่างเทอดก็ โอ้โห เร่งรถอย่างขี้ฝุ่นกุ๊บทีบเลยเนาะค่ะ เหลียวมิเห็นฮอดรถเนาะค่ะ เหลียวมิเห็นฮอดรถไถ ขี้ฝุ่นถมหมดเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ หว่านข้าวก็ห้าเนาะค่ะ ห้าคนเนาะค่ะ ต้องหว่านเป็นนาเป็นนาไป เป็นแถวไปเนาะค่ะ ไม่งั้นหลงเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่านาเฮ่อเหยื่อเนาะค่ะเนาะ นาเฮ่อเหยื่อ คันนาเฮ่อน้อยกะจะหว่านง่ายเนาะค่ะ แต่ว่านาเฮ่อเหยื่อนี่ต้องได้นาหว่านเป็นแถวเลยเนาะค่ะ เดินเป็น ค่ะ มื้อนี้ก็มาไฮ่มานา บรรยากาศก็เย็นเย็น ลมพัดเนาะค่ะ ลมพัดเย็นจ้อยๆ โอ้ย อากาศฮ้อนเนาะค่ะ ฮ้อนคัก แต่ว่ามาทุ่งมาไฮ่มานากะ อากาศสิไคแหน่กว่าอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลมพัดเย็นจ้อยๆ ค่ะ อันนี้ก็นาเฮ่อเหยื่อเนาะค่ะ นาเฮ่อเหยื่อก็รถไถก็ปั่นได้ไวเนาะค่ะ ถ้านาเฮ่อน้อยนี่ก็ปั่นได้ช้าเนาะค่ะ เพราะว่าถอยหน้าถอยหลังเนาะค่ะ นาเฮ่อเหยื่อก็ได้แล่นวนอ้อมวนอ้อมเอาเลยเนาะค่ะ ไม่ได้ถอยหลังเนาะค่ะ ถอยหลังเอาแต่เลาะข้างแจเฮ่อนาเนาะค่ะ นี่ พนักงานหว่านข้าวก็ โอ้ย เก่งขนาดเนาะค่ะ แดดฮ้อนเริ่มมาบมาบอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มเนาะค่ะ ก็เริ่มหว่านข้าวกันแล้วเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เขาก็ม่วน แต่ว่าเราไม่ม่วนเนาะค่ะ เรามาทำงาน ทำเวียก เฮ็ดเวียกก่อนนะคะ เฮ็ดม่วน 2 วัน วันนี้ก็มาหว่านข้าวปั่นนาเนาะค่ะ ช่วยพี่ชายเนาะค่ะ นาลุงนะคะ นาลุง นี่ค่ะ ช่างเทิดปั่นขึ้นมาขึ้นข้างบนแล้วเนาะค่ะ เหลืออีกนา 3 ไฮ่นะคะ นา 3 ไฮ่ก็เสร็จ 3 ไฮ่นี่ก็ประมาณ 6 ไร่ โอ้ ประมาณ 6 ไร่ปลายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องช่างเทิดเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หว่านข้าวก็อาจจะมองไม่เห็นเนาะค่ะ มันไกลเนาะค่ะ ค่ะ เบิ่งขี้ฝุ่นเอาโลดเด้อค่ะ จักไงมีไง มุ่นกุ๊บเลยค่ะ เหลียวมีเห็นฮอดรถไถเนาะค่ะ เหลียวมีเห็นฮอดรถไถเลย มองไม่เห็นรถไถเลย ค่ะ แดดฮ้อน โอ้ย ขี้ฝุ่นกุบทีบเข้าฮ่มนี่เด้อ นี่ค่ะ หว่านเสร็จแล้วเนาะค่ะ เหลืออีกเฮือหนึ่งค่ะ เฮือนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ไฮ่นี้แหละ ไฮ่นี้ก็ประมาณเกือบ 3 ไร่เนาะค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ มาแล้ว โอ้โห ขนาดนั่งอยู่หลังคลองนะคะ ขี้ฝุ่นไงกุ๊บทีบเลยค่ะ นี่ค่ะ พนักหว่านข้าวเนาะค่ะเนาะ แดดร้อน แดดร้อน หว่านข้าวกะซิวๆ นะคะ ซิวๆ ทั้งฟ้อน ทั้งเต้น ทั้งหว่าน คือสิมีฮ้อนเนาะค่ะ คือสิมีฮ้อนมีเมื่อยยังเต้นได้อยู่ ค้างเมื่อวานนี้บ่ นี่ค่ะ โอ้ย ขี้ฝุ่น ง่ายกุ๊บเลย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาในไลฟ์ให้กำลังใจเนาะค่ะ เข้ามาแวะพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พนักงานหว่านข้าวเนาะค่ะ คือทรงสิมีเมื่อยเนาะ เยาะเยิงๆ ขึ้นมาเนาะ เยาะเยิงๆ ขึ้นมาสงสัยค้าง <laughs> หว่านข้าวกับม่วนเด้อค่ะ ม่วน ม่วน ม่วน
ซ้อมนะคะ ซ้อม
<laughs> ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ โอ้ย ขี้ฝุ่น ไงกุบทีบ หนาวบ่
ว่านี่คือบ่เมื่อยวะ ว่าไปเต้นลำซิ่งคือบ่เมื่อยบัดนี้
บ่
โอ้ย พ่อสามชอบเหรอ
เป็นนั่นเลยช่างเทิดปั่นน่ะ แล้วพร้อมคนหว่านมาเนี่ย ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ เซาเมื่อย เหลือเฮือเดียวนึงนอนอยู่กันแล้ว นี่ เอาแล้ว มีฮอดหางเครื่องนะคะ อยู่ทุ่งนา มีฮอดหางเครื่อง มาเด้อ มาเด้อ มาม่วนนำกัน มาหว่านข้าว ยอดเยอะยองเยิงไป <laughs> เบิดสองสามสอบพุ้นบ่เฮือนี่นะ
ข้าวเผยเลย เขาย้ายอัน อรพิน เขาย้ายอรพินคนเอามาเปลี่ยน เอาเขาพอ อยู่บ้านไหนบุรพาก่อน
อืม
ย้ายอรพิน
ขี้ฝุ่นกบทีบเหลียวมีเห็นฮอดรถไถ ขึ้นมานี่ย่านเห็นแต่โนดอยู่เนาะ <laughs> เห็นแต่แค้ว ขี้ฝุ่นกบหูช่างเทอดเหลือขึ้นมานี่เห็นแต่แค้วเหรอเนี่ย หว่านแล้วพอดีฝนตกห่วย
อยู่กันแล้วเดียวนึง
นอนอยู่กันแล้วบู๊พู้นน่ะขนาดนั่งอยู่หลังคลองขี้ฝุ่นน่ะ มาแล้ว เหลียวพี่เห็นรถไถเลย อยู่
มึงเอาเมื่อไหร่
ฮะ
เมื่อตอนไหนนี่
เขาเวทอยู่บอกมันนะ ได้กระสอบนะ
โอ้ยขี้ฝุ่นไหม
ตกห้องเดี๋ยวคนสิตกอีก ตกอยู่เฮือนห้อง
หายไป เลย
สารบาทแล้วหรือสารอยู่นาน
ยัง
ครึ่งหนึ่ง
นี่ค่ะ ดอกแคนา ดอกแคขาวจะเป็นดอกแบบ นี้นะคะ ดอกตูม ดอกตูม ดอกบาน อันนี้นี่มื้ออื่นนี่ก็บานแล้วเนาะค่ะ จะประมาณนี้ อันนี้ดอกตูม มื้ออื่นนี่ก็บานเป็นดอกสีขาวแล้วค่ะ นี่ ดอกแคนา นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ